ก็ตรงจุดค่ะ ต่อไปนะคะมาจากเกนบะค่ะ เกนบะนะคะก็คือพื้นที่หน้างานจริงค่ะ จากการสำรวจนะคะพบว่า Store Location ของ Cosdoc นะคะ มีทั้งหมด 217 Location ค่ะ แต่ละ Location นะคะจะกว้างประมาณ 1 เมตรค่ะ มีระยะห่างประมาณ 15 เซนติเมตรนะคะ ดังรูปภาพที่ปรากฏบนหน้าจอค่ะ ทางกลุ่มนะคะก็เลยตั้งข้อสงสัยค่ะ ว่านี่คือจะเป็นสาเหตุหรือเปล่านะคะ ที่ทำให้การเบิกสินค้าผิด ขาดเกินหรือสลับสาขาค่ะ เพราะป้าย location อาจจะบ่งบอก location ไม่ชัดเจนนะคะ ค่ะ ตามรูปภาพที่ปรากฏบนหน้าจอนะคะ สาเหตุอันนี้ก็ไม่ใช่เป็นความจริงนะคะ เพราะว่ามีป้ายระบุ Store Location ค่ะไว้อย่างชัดเจนเลยค่ะ ต่อไปพบกับเจนที่ 2 ค่ะ
2 จินบุตสึนะคะ จากการสำรวจนะคะ สินค้าที่มีลักษณะเหมือนกัน คล้ายๆกัน วางอยู่ในพาเลทเดียวกัน ทางกลุ่มเราเลยตั้งข้อสงสัยขึ้นมาว่า มันจะทำให้เราเบิกสินค้าผิดสลับให้สาขาหรือไม่ ตามรูปภาพเลยค่ะ ผลที่ได้จากการตรวจสอบนะคะ ทางแผนก X-Dock มีนโยบายนะคะ จะทำการเช็คสินค้า 1 กล่องใน 1 SKU ไม่ว่าสินค้าตัวนั้นจะมีมาจำนวนเท่าไหร่ เราจะสุ่มเช็คที่ 1 กล่องนะคะ ทางซัพพลายเออร์มาส่งสินค้าเราก็ไม่ได้แจ้งให้เขาแยกสินค้าที่มีสินค้าคล้ายกันไว้ออกห่างกัน ผลเลยสรุปมาว่า สาเหตุที่เราวางสินค้าคล้ายๆกันเหมือนกันไว้ในพาเลทเดียวกันทำให้เราเบิกสินค้าสลับสาขาค่ะ เป็นจริงค่ะ
ในส่วนที่3ครับเป็นเกณฑ์ที่สึครับเป็นกระบวนการจริง จากการสำรวจครับพนักงานมีการเบิกสินค้าไม่ตรงกับในระบบ ในตัวอย่างคือ มีสินค้าน้ำแร่มิเนเล่ 1.5 1 แพ็คครับเกินภายใน locate แต่ในระบบไม่ขึ้นในนี้ครับ ผลสรุปคือพนักงานเบิกสินค้า confirm ก่อนระบบครับ แล้วค่อยยกสินค้าเข้าทีหลังอาจจะทำให้ผิด store ได้ครับ
ทำไมถึง confirm ก่อนได้ครับ ทั้งที่ยังเดินมาไม่ถึงจุดที่จะต้องสแกน
คืออาจจะ
จำ digit ได้
ยิง digit ก่อนครับ แล้วก็
อ๋อ
อ๋อแล้ว
ยิงก่อนยก
ติดกันอย่างเงี้ย
ยิงก่อนยก
จากการวิเคราะห์จาก3จริงนะครับ เราเอามาวิเคราะห์กับแผนภูมิก้างปลานะครับ พบว่านะครับ ด้านบุคลากรนะครับพนัก